สวัสดีครับ พี่น้องชาวอสังหารูเมาะห์กีตอทุกท่าน ขอความสันติสุขจงมีแด่พวกเราทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่พูดคุยเรื่องบ้าน ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องอิฐ เรื่องปูน แต่เป็นเรื่องของชีวิตและความสุขในแบบฉบับพี่น้องชาวชายแดนใต้บ้านเรา วันนี้ผมหยิบเอาประเด็นที่ร้อนแรงที่สุด และเป็นคำถามที่ผมได้รับหลังไมค์มาเยอะที่สุด ชนิดที่ว่าถ้าเปิดกล่องข้อความดู จะต้องเจอคำถามนี้เกือบทุกวัน นั่นคือเรื่องของการกู้เงินซื้อบ้านครับ หลายคนลังเลใจ ยืนงงอยู่กลางสี่แยกระหว่างธนาคารสีส้มอย่างธอส กับธนาคารที่เข้าใจวิถีเราอย่างธนาคารอิสลามหรือ iBank วันนี้ผมจะมาชวนคุยแบบเจาะลึก เทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ บาทต่อบาท ว่าแบบไหนที่เหมาะกับคนปัตตานี ยะลา และนราธิวาสอย่างเราที่สุดครับ เชื่อไหมครับว่าการจะมีบ้านสักหลังในพื้นที่บ้านเรา ความยากไม่ได้อยู่ที่การหาผู้รับเหมาหรือหาที่ดินสวยๆเพียงอย่างเดียว แต่ด่านแรกที่ทำให้หลายคนถอดใจ คือเรื่องของแหล่งเงินทุนนี่แหละครับ โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเราที่มีความกังวลเรื่องหลักการศาสนา เรื่องดอกเบี้ย หรือริบาที่เราตระหนักกันดี ในขณะเดียวกัน ความเป็นจริงของเศรษฐกิจปากท้องก็ทำให้เราต้องมองหาทางเลือกที่คุ้มค่าที่สุด จ่ายไหวนานที่สุด มันเหมือนเราต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความสบายใจทางธรรม กับความสบายตัวทางโลก วันนี้ผมเลยอยากจะพาพี่น้องมาแกะปมนี้ทีละเปราะ เอาให้เห็นไส้ในของทั้งสองธนาคาร ว่าจริงๆ แล้วเขามีวิธีคิด วิธีคำนวณ และเหมาะกับใครกันแน่ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วันนี้เราจะคุยกันแบบพี่น้อง เนื้อหาอาจจะดูตัวเลขเยอะหน่อย แต่ผมสัญญาว่าจะเล่าให้ง่ายเหมือนเรานั่งจิบน้ำชาคุยกันหน้าปากซอยเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งหลักกันก่อนครับว่าทั้งสองธนาคารนี้ ถึงแม้ปลายทางจะให้เงินเรามาซื้อบ้าน เหมือนกันแต่วิธีการเดินเรื่องและวิธีคิดเงินนั้นต่างกันคนละขั้ว ถ้าเราเข้าใจผิดตั้งแต่แรกอาจจะทำให้การวางแผนการเงินของเราพังได้ในระยะยาว ธอสใช้ระบบดอกเบี้ย ซึ่งผันแปรตามประกาศธนาคาร ส่วนธนาคารอิสลามใช้ระบบกำไรจากการซื้อขาย ซึ่งเป็นตัวเลขที่ตกลงกันชัดเจนตั้งแต่ต้น สองคำนี้ฟังดูคล้ายกันในแง่ที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มจากเงินต้น แต่ในกลไกการทำงานมันส่งผลต่อค่างวดในกระเป๋าเราต่างกันมหาศาลครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกไปที่ฝั่งธนาคารสีส้มหรือธอสกันก่อน ว่าเขามีดีตรงไหนทำไมคนถึงนิยมกู้ และอะไรคือกับดักที่คนอยากมีบ้านต้องระวัง เพื่อให้พี่น้องได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญาที่เป็นหนี้ก้อนโตที่สุดในชีวิตครับ ถ้าพูดถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือที่เราเรียกติดปากว่าธอส พี่น้องหลายคนคงคุ้นเคยดี เพราะนี่คือธนาคารของรัฐที่มีหน้าที่หลักในการช่วยให้คนไทยมีบ้าน จุดเด่นที่สุดที่ทำให้คนในพื้นที่ปัตตานีหรือยะลาบ้านเราเลือกเดินเข้าสาขาสีส้ม ก็คือโปรโมชั่นปีแรกครับ
ธอสมักจะมีโครงการที่ดึงดูดใจมาก เช่น ดอกเบี้ยปีแรกต่ำเตี้ยเรี่ยดิน บางโครงการอาจจะเริ่มต้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ต้นๆ เท่านั้น พอเห็นตัวเลขค่างวดที่ผ่อนต่อเดือนในช่วงปีแรก มันดูเบาสบาย จ่ายได้แบบไม่กระทบเงินกินโรตีตอนเช้าเลย ทำให้หลายคนตัดสินใจยื่นกู้ที่นี่ทันที แต่ช้าก่อนครับ สิ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง คือคำว่าดอกเบี้ยลอยตัว หลังจากช่วงโปรโมชั่นหมดลง ปกติแล้วโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำจะอยู่แค่ประมาณ สาม ปีแรกเท่านั้นครับ พอเข้าปีที่ สี่ เป็นต้นไป ดอกเบี้ยจะถูกปรับขึ้นไปเป็นเรทปกติ หรือที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ลบด้วยส่วนลดนิดหน่อย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่หลายคนไม่ได้คำนวณเผื่อไว้ สมมุติว่าปีแรกเราผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท พอเข้าปีที่ สี่ ค่างวดอาจจะกระโดดขึ้นไปเป็น แปดพัน หรือ เก้าพัน บาทได้เลย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวหรือรายได้เราไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม สภาพคล่องในบ้านจะเริ่มตึงทันที นี่คือธรรมชาติของระบบดอกเบี้ยที่อิงกับสถานการณ์ตลาด ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี ดอกเบี้ยขึ้น ค่างวดเราก็มีสิทธิ์จะแพงขึ้นตามไปด้วย นอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้ว อีกข้อดีหนึ่งของธอส คือความยืดหยุ่นในเรื่องของอาชีพครับ สำหรับพี่น้องที่ทำงานบริษัทเอกชน หรือข้าราชการที่มีสลิปเงินเดือนชัดเจน ธอสจะพิจารณาง่ายมาก และมักจะให้วงเงินกู้ที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรายได้ หรือที่เรียกว่ากู้ได้เกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมินบ้าน ทำให้เราแทบไม่ต้องควักเงินเก็บมาโปะดาวน์เลย ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนเพิ่งเริ่มทำงาน หรือครอบครัวใหม่ที่ยังไม่มีเงินก้อนสำรองมากนัก แต่ก็นั่นแหละครับ ความง่ายนี้ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงในอนาคต หากอัตราดอกเบี้ยในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น เหมือนที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆ ภาระการผ่อนของเราก็จะหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นถ้าใครจะเลือกทางนี้ ต้องเป็นคนที่วางแผนการเงินเก่งๆ และพร้อมรับมือกับความผันผวนได้ครับ นี่คือภาพรวมของฝั่งสีส้ม ที่ดูเหมือนจะเข้าถึงง่าย สบายในช่วงต้น แต่ต้องลุ้นเหนื่อยในระยะยาวครับ คราวนี้ข้ามฝั่งมาดูธนาคารที่พี่น้องมุสลิมบ้านเราให้ความสนใจเป็นพิเศษกันบ้างครับ นั่นคือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หรือ iBank หลักการทำงานของที่นี่จะแตกต่างจากธนาคารทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ เขาไม่ได้ให้ยืมเงินแล้วคิดดอกเบี้ย แต่เขาใช้หลักการซื้อมาขายไป หรือที่เรียกว่ามูรอบาฮะ อธิบายง่ายๆ แบบภาษาชาวบ้านคือ ธนาคารจะซื้อบ้านหลังที่เราอยากได้มาเป็นของธนาคารก่อน แล้วค่อยขายต่อให้เรา โดยบวกกำไรเข้าไปในราคาขาย แล้วให้เราผ่อนชำระคืนเป็นงวดๆ จุดเด่นสำคัญที่สุดที่ทำให้หลายคนสบายใจ คือคำว่าอัตรากำไรคงที่หรือ Fixed Rate ในทางปฏิบัติ สัญญาของธนาคารอิสลามจะมีการระบุยอดเงินรวมที่ต้องจ่ายทั้งหมดไว้ตั้งแต่วันแรกที่เซ็นสัญญาครับ แปลว่าเราจะรู้ทันทีว่า ตลอดอายุสัญญา สามสิบ ปี เราต้องจ่ายเงินให้ธนาคารกี่บาท และค่างวดจะถูกคำนวณมาแล้วว่าต้องผ่อนเท่าไหร่ ซึ่งมักจะนิ่งหรือเปลี่ยนแปลงน้อยมากเมื่อเทียบกับระบบดอกเบี้ยลอยตัว สิ่งนี้ช่วยให้พี่น้องวางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ต้องมานั่งลุ้นทุกปีว่าธนาคารชาติจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยไหม เพราะเราตกลงราคากันจบไปแล้วตั้งแต่ต้น เหมือนเราซื้อของเงินผ่อนที่ร้านค้านั่นแหละครับ แต่เหรียญก็มีสองด้านครับ ความชัดเจนและสบายใจทางศาสนานี้ ก็แลกมาด้วยตัวเลขเริ่มต้นที่อาจจะดูสูงกว่าฝั่งธอสเล็กน้อย ถ้าเราเอาค่างวดปีแรกมาเทียบกัน ธนาคารอิสลามมักจะไม่ได้มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม แบบหั่นแหลกเหมือนธนาคารพาณิชย์ทั่วไป เพราะต้นทุนกำไรของเขาถูกคำนวณแบบเฉลี่ยตลอดสัญญา ทำให้ค่างวดในปีแรก ๆ อาจจะดูสูงกว่าเพื่อนบ้านที่กู้ธอสอยู่บ้าง แต่นั่นคือราคาที่เราจ่ายเพื่อความคงที่และความถูกต้องตามหลักการครับ สำหรับคนที่เคร่งครัดเรื่องศาสนา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความบารอกัตหรือความจำเริญในบ้านที่เราอยู่อาศัยด้วย การรู้อย่างชัดเจนว่าเรากำลังทำธุรกรรมการค้า ไม่ใช่การกู้ยืมที่มีดอกเบี้ย มันให้ความรู้สึกทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับพี่น้องมุสลิมเราครับ
เมื่อเราเข้าใจกลไกของทั้งสองค่ายแล้ว ทีนี้มาลองคำนวณเทียบกันแบบบาทต่อบาทให้เห็นภาพชัดๆ กันดีกว่าครับ สมมุติว่าเราจะกู้ซื้อบ้านราคา สอง ล้านบาท ผ่อน สามสิบ ปีเท่ากัน ถ้าเดินไปธอสปีแรก ๆ คุณอาจจะผ่อนอยู่แค่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท เพราะโปรโมชั่นช่วยไว้ แต่พอพ้นช่วงโปรโมชั่น ค่างวดอาจจะดีดไปแตะหมื่นกว่าบาทได้เลย ในขณะที่ถ้าเดินเข้าธนาคารอิสลาม ค่างวดของคุณอาจจะสตาร์ทที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่น บาทตั้งแต่งวดแรก และจะยืนระยะอยู่อย่างนั้น หรือปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยตามเงื่อนไขสัญญา ตรงนี้แหละครับคือจุดวัดใจ ถ้ามองแค่เงินที่ออกจากกระเป๋าในระยะสั้น ธอสชนะขาดลอย เพราะจ่ายน้อยกว่า เหลือเงินไปหมุนทำอย่างอื่นได้ แต่ถ้ามองระยะยาวแบบยอดหนี้ลดลงจริงไหม อันนี้น่าสนใจครับ ระบบดอกเบี้ยของธนาคารทั่วไปในช่วงปีแรก ๆ ที่เราผ่อนน้อยๆ เงินที่เราจ่ายไปส่วนใหญ่จะไปตัดดอกเบี้ยเกือบหมด ตัดเงินต้นนิดเดียว บางทีผ่อนไป สาม ปี เงินต้นลดไปไม่กี่แสน แต่ธนาคารอิสลามด้วยความที่ค่างวดมันเฉลี่ยมาแล้ว การตัดยอดหนี้จะเป็นไปตามสัดส่วนที่ชัดเจนกว่าทำให้เราเห็นยอดหนี้ลดลงอย่างสม่ำเสมอ อีกประเด็นที่ต้องเทียบคือค่าปรับและเงื่อนไขการโปะครับ ธอสถ้าเรามีเงินก้อน อยากจะเอาไปโปะเพื่อลดต้นลดดอก สามารถทำได้ทันที ยิ่งโปะเยอะ ดอกเบี้ยยิ่งลดลงเร็ว แต่ธนาคารอิสลาม การโปะอาจจะไม่ได้ลดกำไรที่ตกลงกันไว้ทั้งหมดในทันทีเหมือนระบบดอกเบี้ย เพราะกำไรถูกคำนวณรวมไปในราคาขายแล้ว แม้จะมีกลไกคืนกำไรให้ลูกค้าหากปิดบัญชีก่อนกำหนด แต่ความยืดหยุ่นในการโปะเพื่อลดภาระรายวัน อาจจะรู้สึกต่างกัน ดังนั้นบาทต่อบาทที่เสียไป ถ้าคุณเป็นคนมีวินัยการเงินสูง ชอบบริหารจัดการหนี้เอง ธอสอาจจะตอบโจทย์เรื่องความคล่องตัว แต่ถ้าคุณต้องการความชัวร์จ่ายเท่านี้จบ ไม่ต้องปวดหัวกับตัวเลขที่เปลี่ยนไปมา
ธนาคารอิสลามคือคำตอบที่คุ้มค่าความสบายใจกว่าครับ เรื่องต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของเอกสารและความยากง่ายในการอนุมัติครับ นี่คือยาขมหม้อใหญ่สำหรับพี่น้องในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยทีเดียว เพราะวิถีชีวิตบ้านเราหลายคนไม่ได้ทำงานกินเงินเดือนบริษัท ไม่ได้รับราชการ แต่เราค้าขาย เรากรีดยาง เราทำสวนผลไม้ หรือขายของออนไลน์ รายได้เราเป็นเงินสด รับมาจ่ายไป ไม่ได้ผ่านบัญชีธนาคารสวยหรูเหมือนคนในเมืองหลวง ตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างสองธนาคารนี้ ธอส เนื่องจากเป็นธนาคารรัฐที่มีระบบระเบียบเคร่งครัด การพิจารณาสินเชื่อสำหรับคนทำอาชีพอิสระ อาจจะดูยุ่งยากกว่านิดหน่อย เขาต้องการเห็นที่มาของรายได้ที่ชัดเจนและต่อเนื่องมาก คุณต้องเดินบัญชีอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือน ต้องมีบัญชีรับจ่าย บิลซื้อของ บิลขายของ หรือทะเบียนการค้า ถ้าเตรียมตัวมาไม่ดี โอกาสโดนปฏิเสธมีสูงครับ หรือถ้าผ่านวงเงินที่ได้ก็อาจจะไม่ถึงตามที่หวัง เพราะเขาประเมินความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของรายได้ ในขณะที่ธนาคารอิสลาม สาขาในพื้นที่บ้านเราจะมีความเข้าใจบริบทท้องถิ่นมากกว่าครับ เจ้าหน้าที่สินเชื่อหลายคนเป็นคนในพื้นที่ พูดภาษามาลายูได้ เข้าใจว่าการขายกรงนก การขายผ้าปาเต๊ะ หรือการทำสวนลองกอง รายได้มันเข้ามายังไง บางครั้งการพิจารณาอาจจะมีความยืดหยุ่นกว่าในแง่ของการประเมินรายได้ภาคปฏิบัติ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ ถึงจะเข้าใจบริบท แต่ระเบียบเอกสารก็ยังต้องแน่นหนาเหมือนกัน สิ่งที่ iBank เน้นมากคือเครดิตบูโรครับ ห้ามติดประวัติเสียเด็ดขาด และเอกสารยืนยันตัวตนทางศาสนาในบางโครงการก็สำคัญ ดังนั้นถ้าคุณเป็นพ่อขาแม่ขาย เตรียมสมุดบัญชีที่เดินรายการสม่ำเสมอไว้ ถ่ายรูปหน้าร้านเก็บไว้ สัญญาเช่าแผงเก็บไว้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยคุยกับธนาคารอิสลามได้ง่ายกว่า เพราะเขาเก็ตวิถีชีวิตเรามากกว่านั่นเองครับ
เจาะลึกกันต่อในเรื่องของต้นทุนแฝงที่หลายคนมองข้ามครับ เวลาเราดูป้ายโฆษณา เราเห็นแค่อัตราดอกเบี้ยหรือกำไร แต่พอวันเซ็นสัญญาจริง จะมีค่าใช้จ่ายงอกขึ้นมาอีกหลายรายการ ที่สำคัญที่สุดคือประกันครับ ทั้งประกันอัคคีภัย และประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ หรือที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เอ ซึ่งทั้งสองธนาคารมีแนวทางในเรื่องนี้ต่างกันพอสมควร และส่งผลต่อเงินในกระเป๋าเราด้วย ฝั่งธอส ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อมักจะเป็นทางเลือกครับ คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำธนาคารมักจะลดดอกเบี้ยให้เป็นพิเศษ หรืออนุมัติง่ายขึ้น ส่วนประกันอัคคีภัยเป็นภาคบังคับตามกฎหมายอยู่แล้ว เบี้ยประกันของฝั่งนี้จะเป็นระบบประกันภัยทั่วไป ความคุ้มครองก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล จ่ายทิ้งปีต่อปี หรือจ่ายเหมา สาม ปี
แต่ทีเด็ดอยู่ที่ฝั่งธนาคารอิสลามครับ ระบบประกันของที่นี่ต้องเป็นแบบตะกาฝุ่นเท่านั้น ซึ่งเป็นหลักการประกันภัยตามหลักศาสนาอิสลาม คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อดีคือความสบายใจว่าเงินเบี้ยประกันของเราไม่ได้ถูกนำไปลงทุนในธุรกิจที่ผิดหลักศาสนา และในบางกรมธรรม์ถ้าไม่มีการเคลมเกิดขึ้น อาจจะมีเงินปันผลคืนกลับมาให้สมาชิกด้วย อันนี้แล้วแต่เงื่อนไขนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเตรียมใจคือตัวเลือกของบริษัทประกันตะกาฟุลอาจจะมีน้อยกว่าบริษัทประกันทั่วไป และราคาเบี้ยประกันในบางครั้งอาจจะสูงกว่าเล็กน้อย หรือพอๆกัน แต่สิ่งที่คุณได้คือความครบวงจรของคำว่าฮาลาล ตั้งแต่ตัวเงินกู้ไปจนถึงการคุ้มครองความเสี่ยง เรียกว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งสำหรับหลายครอบครัวในปัตตานี เรื่องนี้มีค่ามากกว่าส่วนต่างของเงินไม่กี่ร้อยบาทครับ เดินทางมาถึงครึ่งค่อนเรื่องแล้ว อีกประเด็นที่สำคัญมากสำหรับการผ่อนบ้านระยะยาว คือเรื่องของ Refinance และ Retention ครับ ปกติแล้วพอเราผ่อนบ้านไปครบ สาม ปี ดอกเบี้ยโปรโมชั่นของธอสจะหมดลง กลายเป็นดอกเบี้ยลอยตัวที่แพงขึ้น ช่วงเวลานี้แหละครับ ที่คนส่วนใหญ่จะวิ่งวุ่นขอลดดอกเบี้ย หรือ retention กับธนาคารเดิม หรือย้ายค่ายไปธนาคารใหม่ refinance เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยถูกลง ซึ่งธอสมีระบบนี้รองรับชัดเจน และคนนิยมทำกันมาก เป็นเทคนิคที่ช่วยประหยัดเงินได้เป็นแสนๆตลอดอายุสัญญา แต่กับธนาคารอิสลาม เรื่องนี้มีความพิเศษครับ เนื่องจากสัญญาเป็นแบบซื้อขาย มูราบะฮะ ที่กำหนดราคากันจบไปแล้ว การจะไปขอลดกำไรระหว่างทางแบบดื้อๆ เหมือนขอลดดอกเบี้ยนั้นทำได้ยากกว่าในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติ ธนาคารอิสลามก็มีกลไกในการช่วยเหลือลูกค้าเก่าครับ เช่นการทำสัญญาใหม่ หรือการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เมื่อครบกำหนดเวลา เพื่อให้ลูกค้ายังผ่อนไหว และอยู่กับธนาคารต่อไปได้ เพียงแต่วิธีการอาจจะไม่ใช่การเดินเข้าไปเขียนคำร้องขอลดดอกเบี้ยง่ายๆ เหมือนธนาคารทั่วไป และที่น่าสนใจคือการรีไฟแนนซ์เข้าหรือออกจากธนาคารอิสลามครับ ถ้าคุณผ่อนกับธอสมา สาม ปี แล้วอยากย้ายมาธนาคารอิสลาม เพื่อทำให้บ้านฮาลาลถูกต้องตามหลักการทำได้ครับ ธนาคารอิสลามมีโปรโมชั่นรับรีไฟแนนซ์บ่อยๆ เพื่อช่วยปลดล็อกเรื่องดอกเบี้ยให้พี่น้องมุสลิม แต่ถ้าคุณผ่อนธนาคารอิสลามอยู่ แล้วอยากย้ายไปธอส เพราะเห็นดอกเบี้ยถูก อันนี้ต้องดูเงื่อนไขสัญญาปิดบัญชีให้ดีๆ ว่ามีค่าธรรมเนียมอะไรซ่อนอยู่ไหม เพราะอย่างที่บอกครับ มันคือการซื้อขาย การจะยกเลิกสัญญาขายกลางคันเพื่อไปกู้ใหม่ มันมีขั้นตอนทางนิติกรรมที่ซับซ้อนกว่านิดหน่อย ดังนั้นใครกู้ ไอแบงก์ ส่วนใหญ่มักจะอยู่กันยาวๆครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมขอยกกรณีศึกษาหรือเคสตัวอย่างของคนในพื้นที่จริง ๆ มาเล่าให้ฟังครับ สมมุติว่าชื่อแบะมะ แบะมะเป็นข้าราชการครู สอนอยู่ที่โรงเรียนในอำเภอเมืองปัตตานี เงินเดือนมั่นคง มีสวัสดิการข้าราชการ กรณีของแบะมะ นี่คือลูกค้าชั้นดีที่เนื้อหอมมากสำหรับทั้งสองธนาคารครับ
ถ้าแบะมะเลือกธอส แบะมะจะได้รับสิทธิสวัสดิการข้าราชการ ซึ่งมักจะได้ดอกเบี้ยถูกกว่าคนทั่วไปลงไปอีก และกู้ได้วงเงินสูงปรี๊ด บางทีอาจจะมีเงินเหลือมาตกแต่งบ้านได้ด้วย การตัดผ่านเงินเดือนทำได้เลย สะดวกสบาย นี่คือเหตุผลที่ข้าราชการส่วนใหญ่เทใจไปทางสีส้ม เพราะความคุ้มค่าด้านตัวเลขมันชัดเจนมาก และความเสี่ยงเรื่องรายได้หดหายแทบไม่มี ทำให้แบะมะไม่ต้องกังวลเรื่องดอกเบี้ยลอยตัวมากนัก เพราะเงินเดือนครูขึ้นทุกปี พอจะสู้กับดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้าแบะมะเลือกธนาคารอิสลาม แบะมะจะได้ใช้สิทธิสวัสดิการข้าราชการมุสลิม ถ้ามี เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงาน ซึ่งก็ให้เรทกำไรที่พิเศษเช่นกัน สิ่งที่แบะมะจะได้คือความสบายใจในการทำหน้าที่มุสลิม กินเงินเดือนครูที่สอนเด็กๆ แล้วกลับมานอนในบ้านที่ปลอดดอกเบี้ย มันเป็นความภูมิใจลึกๆครับสำหรับข้าราชการมุสลิมหลายคน การเลือก iBank ไม่ใช่การเลือกที่ความคุ้มค่าทางการเงินสูงสุด แต่เป็นการเลือกเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี และยืนยันในจุดยืนศรัทธา แม้จะต้องจ่ายแพงกว่านิดหน่อยในบางจังหวะ แต่สำหรับแบะมะแล้วความคุ้มค่าทางจิตวิญญาณมันประเมินค่าไม่ได้ครับ
ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งครับ เป็นกะนะแม่ค้าขายเสื้อผ้าในตลาดนัดเปิดท้ายที่ยะลา รายได้ดีมาก แต่ไม่แน่นอน เดือนไหนฝนตก ขายไม่ได้ เดือนไหนเทศกาลฮารีรายอ ขายแทบไม่ทัน รายได้เป็นเงินสดหมุนเวียน ไม่ได้มีสลิปเงินเดือนเหมือนบามะ กรณีนี้ถ้ากะนะเดินไปธอส อาจจะเจออุปสรรคเรื่องการพิสูจน์รายได้ ต้องเอาเงินเข้าบัญชีสม่ำเสมอเป็นปีๆ ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป๊ะๆ ซึ่งสำหรับแม่ค้าตลาดนัด มันเป็นเรื่องยุ่งยากมาก บางทีธนาคารประเมินรายได้ให้ต่ำกว่าความเป็นจริง ทำให้กู้ได้วงเงินน้อย ไม่พอซื้อบ้านที่อยากได้ แต่ถ้ากะนะเดินไปธนาคารอิสลาม สาขาในพื้นที่ยะลาหรือปัตตานี เจ้าหน้าที่สินเชื่อที่นั่นจะคุ้นเคยกับลักษณะอาชีพนี้ครับ เขาอาจจะขอลงพื้นที่ไปดูหน้าร้านจริง ไปดูสต็อกของ ไปดูสมุดจดออเดอร์ หรือถามไถ่ร้านข้างเคียง การพิจารณาจะดูจากศักยภาพในการชำระหนี้จริง มากกว่าแค่เอกสารกระดาษใบเดียว ทำให้กะนะมีโอกาสได้รับอนุมัติวงเงินที่สมเหตุสมผลมากกว่า ที่สำคัญกะนะเป็นคนค้าขาย เรื่องความเชื่อและความศรัทธามีผลต่อจิตใจมาก การทำธุรกรรมที่ถูกต้องตามหลักศาสนา จะช่วยให้กะนะรู้สึกว่า การค้าขายของแกจะมีแต่ความจำเริญ ไม่ต้องเอาเงินกำไรจากการขายของมาจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้ธนาคาร แต่จ่ายเป็นกำไรจากการซื้อขายบ้านแทน ซึ่งมันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก มันบริสุทธิ์ครับ สำหรับกลุ่มอาชีพอิสระในพื้นที่บ้านเรา ธนาคารอิสลามจึงมักจะเป็นทางเลือกที่เป็นมิตร และเข้าใจหัวอกคนทำมาหากินมากกว่าครับ
เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วครับพี่น้อง จากที่เราคุยกันมายาวเหยียด ตั้งแต่เรื่องดอกเบี้ย vs กำไร ค่าปรับ ประกัน จนถึงกรณีตัวอย่างของบามะและกะนะ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะเริ่มมีคำตอบในใจแล้วว่า ธนาคารไหนคือรูเมาะห์กีตอ คือบ้านของเราจริง ๆ ถ้าจะให้ผมฟันธง ผมขอสรุปแบบพี่น้องคุยกันตรงๆ แบบนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่เน้นความคุ้มค่าทางการเงินสูงสุด เป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัทที่รายได้มั่นคง วางแผนการเงินเก่ง พร้อมจะรีไฟแนนซ์ทุก สาม ปี และไม่ได้ติดขัดเรื่องหลักการดอกเบี้ยมากนัก หรือมองว่าเป็นความจำเป็น ดอรูเราะในบริบทสังคมปัจจุบัน ธอสคือทางเลือกที่ช่วย save เงินในกระเป๋าคุณได้มากที่สุดครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสบายใจทางศาสนาเป็นที่ตั้ง หรือทำอาชีพค้าขายในพื้นที่ที่ต้องการคนที่เข้าใจบริบทรายได้แบบท้องถิ่น และรับได้กับการจ่ายค่างวดที่อาจจะสูงกว่านิดหน่อย แลกกับความคงที่และความถูกต้อง ธนาคารอิสลามคือคำตอบสุดท้ายที่จะทำให้บ้านของคุณเป็นบ้านที่เย็นทั้งกายและใจครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ มีแต่เหมาะกับเราหรือไม่ บ้านหนึ่งหลังเราต้องอยู่กับมันไปครึ่งค่อนชีวิต การเลือกธนาคารก็เหมือนการเลือกเพื่อนร่วมทางครับ เลือกคนที่ทำให้เรานอนหลับสบายที่สุดในทุกๆคืน สุดท้ายนี้ไม่ว่าพี่น้องจะเลือกธนาคารไหน ผมขอขอดูอาให้ทุกท่านได้มีบ้านในฝันที่อบอุ่น ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความจำเริญ เป็นรูเมาะห์กีตอที่แท้จริงของครอบครัวท่านครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรักที่กำลังหาบ้านอยู่ด้วยนะครับ สำหรับซีรีส์นี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ